ผมว่าให้ลองใส่หูฟังฟังดูนะครับ จะได้เสียงที่มัน สมจริงมากกว่านะครับ เดี๋ยวมาลองรอบตัดนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม หลังจากที่ ดู GPX 200R ไปแล้ว วันนี้มาดูรถผมบ้าง นะครับนะ R15 2017 ยังไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างของแต่ง ที่เห็นเลย อย่างแรกชิวนะครับ ชิวสโมกนะฮะ ทรงแบบ มันจะโด่งๆหน่อยๆอ่ะ เนี่ย เวลาหมอบมันก็จะ พอดีนะ แบบ ลู่ลมประมาณนั้น แล้วก็อุดกระจก อันนี้ ทำเองครับ ไทยประดิษฐ์นะฮะ แล้วก็มาเป็น ครอบหน้า ทรง R6 นะฮะ ของโมโตซ่า แล้วก็มาเป็น กาดแฮนด์นะครับ ไม่มียี่ห้อหรอกครับ แต่ว่าก็แข็งอยู่ แข็งแรง สองข้าง แล้วก็มี กันรอยแผงคอนะครับ กับ กุญแจ แล้วผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แล้วก็มาเป็น มีท่อ มีท้ายสั้น ท้ายสั้นของปิรันย่านะครับ ท้ายสั้นกับไฟนี้ผมไม่รู้ว่า ของยี่ห้ออะไร แล้วก็มาเป็นท่อเป็นของอาคาโวิกนะครับ 14 นิ้ว แล้วก็เป็นคอบอมด้วย คอบอม ที่ R15 ที่เขาใส่กันเนี่ย มันจะมีปัญหาตรงที่ว่า ติดอกใช่ไหมครับ อกละลายเนาะ แต่ของผมไม่ติดนะ คอตัวนี้ไม่ติด เห็นไหม เพราะว่าคอตัวนี้เขา แบบว่าออกแบบมาจาก คอเดิมนะครับ มันเลยไม่ติด แล้วก็ตรงคอบอมตรงเนี้ยมันจะมีแคท นะครับมีแคทด้วย แคทแท้ เสียงก็ ไม่ได้ลั่นขนาดนั้นนะครับแบบนุ่มๆเดี๋ยวผมจะ สตาร์ทให้ฟังให้ลองฟังเสียงดู นี่มีแล้วก็มี แรปโชกนะครับแรปเองด้วยแบบ เลอะเทอะมาก แล้วก็ อันนี้ ไม่ได้ตกใจนะครับอันนี้ ลายเซ็นทางหลวงนะครับ ทั้งแถบนะครับเปลี่ยนมาใหม่เนี่ยลงไปแล้ว เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดู ผมว่าให้ลองใส่หูฟังฟังดูนะครับจะได้เสียงที่มัน สมจริงมากกว่านะครับ เดี๋ยวมาลองรอบตัดนะครับ ไม่เป็นไรครับแถวนี้มีแต่ ทุ่งนานะครับ ไม่ต้องกลัวใครด่านะไม่รบกวนชาวบ้านนะครับ และตรงนี้มันจะมี จุกลดเสียงให้นะครับ เมื่อกี้เปลี่ยนที่นะครับผมนะรถไถมา <coughs> ถึงไหนแล้ว มันจะมี ที่ลดเสียงใช่ไหม เดี๋ยวผมให้ดูที่ลดเสียง เนี่ย จะเป็นแบบนี้ครับ ตรงนี้เก็บเสียงได้ดีมากครับ แบบ ถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยมันเสียงมันจะเบามาก ก็ มีเพียงเท่านี้แหละครับแล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรมาก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณที่ รับชมจนจบนะครับผมขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับ